สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทางนี้
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมโอ้
ครับผม
วันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเราแข็งแรงบึกบึนกันมาขนาดนี้เพราะว่าเทรนด์ที่กำลังเป็นที่นิยมมากๆในการออกกำลังกายคุณผู้ชมนั่นก็คือการปั่นจักรยานโอ้โหแต่ว่าคุณผู้ชมคะ
เออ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  ครับผม ครับ
กว่าที่เราจะได้จักรยานสักคันหนึ่งคุณวินมันแพงมากคุณผู้ชมแล้วจักรยานนะคะมันก็คันใหญ่เทอะทะเลยจะเอาไปไหนมันก็ไม่สะดวกคุณวิน
อ่า เออแพงจริง โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคันใหญ่เข้าใจตังก็ไม่มีด้วยเนี่ยไม่มีกระตังแล้วเนี่ยนะฮะแล้ววันนี้ครับคุณผู้ชมครับดูรายการของเราดีมากๆเลยเพราะว่าปัญหาทั้งหมดจะหมดไปเพราะเราอยู่กับจักรยาน
ว้าย ค่ะ
สตาร์เวลล์ สปอ
ว้าวสตาร์เว
ร์ต คุณผู้ชมครับนี่คือจักรยานที่มีให้เลือกถึงสองสีด้วยกันนะครับสีส้มดำแล้วก็สีดำแดงนะครับ
ล อืม โอ้โห สวยสองสีเลย
น้ำหนักเบาแข็งแรงด้วยนะฮะ
อืม อ่ะ
และที่สำคัญสามารถพับได้ด้วย
โอ้โห เจ๋งตรงนี้อ่ะคุณผู้ชม
คือพอพับได้แล้วนะครับคุณสามารถพกพาจักรยานคุณไปออกกำลังกายได้สุขภาพที่ดี
โอ้โห
นั่นหมายความว่าคุณสามารถพกพาสุขภาพที่ดีไปได้ทุกที่ที่คุณต้องการ
โอ้โห ใฝ่ฝันเลยอ่ะนี่
และวันนี้ครับคุณผู้ชมครับดูรายการเราดีแล้วนะครับเพราะวันนี้เราขอนำเสนอจักรยาน
ค่ะ
สตาร์เวลล์ สปอร์ต ในราคาที่พิเศษจริงๆครับ
เพราะฉะนั้นรอช้าไม่ได้แล้วค่ะรีบจับจองเป็นเจ้าของกับ สตาร์เวลล์ สปอร์ต ได้เลย
คราวนี้นะครับเรามาดูคุณสมบัติของจักรยานกันดีกว่านะครับจักรยานคันนี้นะฮะดูบึกบึนนะครับดูแข็งแรงเอ้ยนี่ไม่ใช่จักรยานนี่
นี่คุณพูดถึงอะไรนี่มันหุ่นดิฉันนี่
สีส้มเหมือนกัน
ไม่ใช
มาดูจักรยานของเราจริงๆกันดีกว่านะครับจักรยานของเรานะครับโครงสร้างนะครับตรงนี้เลยนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับอย่างดีเลยนะฮะแข็งแรงทนทานนะครับ
่ ดูจักรยาน ค่ะ อืม โอ้โห ว้าว อืม
นอกจากโครงสร้างอลูมิเนียมแล้ว
ค่ะ
ตรงนี้นะครับล้อของเรานะครับขอบล้อยังเป็นอลูมิเนียมด้วยและเป็นอลูมิเนียมถึงสองชั้นด้วยกันครับ
อ่าโอ้โห ว้า วโอ้โห
มั่นใจได้เลยว่าไม่คดไม่งออย่างเด็ดขาดนะครับแล้วพอสองชั้นแบบนี้ยังช่วยยึดเกาะถนนได้อย่างดีด้วยนะครับ
อ่า ค่ะ โอ้โห
ถัดมาครับเกียร์ของเรา
อ่ะไม่บอกอีก
มีทั้งหมดหก สปีดด้วยกันดังนั้นคุณมั่นใจได้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะขับทางราบหรือทางขึ้นเขาลงห้วยสบายใจได้เลยครับ
ว้า ว โอ้โห อ๋อราคานี้แต่ให้ถึงหกสปีดด้วยการรอช้าไม่ได้คุณผู้ชมคะและที่สำคัญนะคะมันเป็นจักรยานพับได้คุณผู้ชมนี่ดูข้อพับของเขาหนึ่ง
ครับผม อ่า
สอง สามนี่มันเป็นจักรยานพับได้เพราะฉะนั้นมันน้ำหนักเบาแข็งแรงกระทัดรัดพกพาไปได้ทุกที่ทุกการเดินทางเหมือนได้พกพาสุขภาพที่ดีไปได้ทุกที่ด้วย
อ่ะต่อครับ
และที่สำคัญคุณผู้ชมคะนี่ตำแหน่งของการวางมือ
อ่า
กับแฮนด์จักรยานมันตรงกับตำแหน่งของการเปลี่ยนเกียร์นะคะคุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะปั่นไปที่ไหนก็แล้วแต่สะดวกสบายมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทางเลยละค่ะโอ้โห
ว้าว
ยังคุณผู้ชมคะ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังไม่พอเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้นมาพร้อมกับนี่เลยค่ะอุปกรณ์สะท้อนแสงนี่มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะและยังไม่พอคุณผู้ชมคะยังมาพร้อมกับความน่ารักกรุ้งกริ้งใส่แบบนี่กระดิ่งจักรยานตึ้งๆไปไหนมาเจ้า
อ่ะ เอาละครับคุณผู้ชมครับเห็นแบบนี้แล้วนะฮะอยากจะใช้กันใช่ไหมวันนี้นะฮะเดี๋ยวให้คุณฝนพับให้ดูดีกว่า
อ้าว ค่ะ อ่าได้เลย
ดูซิว่ามันพับง่ายขนาดไหน
โอ้โห
ถ้าพร้อมแล้วคุณฝนครับลุยครับหนึ่งสองสามสี่
ได้เลยค่ะวิธีการพับเก็บหัวเก็บตัวแล้วก็พับลงมาถึงขนาดนี้เลยค่ะ
จักรยานจักรยาน
เอาล่ะมันพับง่ายมากๆง่ายขนาดไหนมาชมกันเลยค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาแล้วค่ะมาพิสูจน์กันดีกว่าว่าจักรยานพับได้คันนี้มันพับได้ง่ายขนาดไหนอ่ะเริ่มกันเลยอันดับแรกคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นผู้หญิงอย่างเรานะคะนี่
อ่ะ อ่ะ เริ่มครับ เออ
เริ่มกันที่ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ดึงนี่ออกนะคะดึงอานออกแบบนี้นี่โอ้โหดูสิง่ายสบายมาก
แล้วไงต่อ
มาที่จุดนี้กันบ้างนะคะมันมีสลักอยู่คุณผู้ชมคะแล้วมันก็พับได้ง่ายๆแบบนี้ดูไม่ได้ใช้แรงเยอะสบายมากและจุดสุดท้ายนี่จุดไคลแม็กซ์เลยคุณผู้ชมค่ะนี่แค่นี้
เออ อ๋อแบบนี้นี่เอง ว้า ว อ่ะแล้วไงต่อ ไหนครับ โอ้โห
แล้วคุณก็สามารถพับจักรยานนะคะได้แล้วแบบนี้นี่ดูสิ
เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ว้า วเจ๋งไหมล่ะนี่
ดีมากๆเลย
นี่มันต้องบอกว่ามันพับง่ายขนาดนี้แล้วเวลาประกอบขึ้น
เดี๋ยวนะ เออเออกำลังจะถาม
ประกอบยังไงนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเป็นผู้ชายนี่จะยืนเฉยๆอย่างนี้เหรอคะคุณนวิน
คืออยากให้คุณฝนทำไงให้คุณผู้ชมได้เห็นว่ามันง่ายจริงอ่ะถ้าเกิดสมมติจะพับขึ้นมานะครับทำไงเอ่ย
โอ้โห อ่ะ นี่ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะคุณก็พับขึ้นมาแบบนี้นี่นะคะ
อ่ะ แบบนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะฮะมันจะมีสลักอยู่
แล้วก็ ดึงสลักขึ้นไปนี่แบบนี้เลย
นี่ดันขึ้นมา นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับเสร็จเรียบร้อย
นี่ แล้วก็ส่วนนี้นะคะ
ตัวแฮนด์นะครับเอาขึ้นมา
นี่ในส่วนแฮนด์ของคุณผู้ชม
ว้า
ที่มันเคยพับอยู่คุณผู้ชมก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ใส่สลักของมันให้เรียบร้อยนี่จุดสุดท้ายแล้วง่ายมากๆนะคะ
นี่ แบบนี้นะครับ อ่า โอ้นี่นี่นี่ใส่ลงไปอ่า
ใส่นี่ใส่อานลงไปนะคะแล้วก็แค่นี้กริบเรียบร้อย
โอ้เรียบร้อยแล้วเก่งจริงๆเลย
พร้อมขี่แล้วล่ะคุณผู้ชม
โอ้ เก่งมากเก่งมาก โอ้เห็นแบบนี้แล้วนะคุณผู้ชมคุณฝนครับนึกถึงการเดินทางบางทีเราจะไปซื้อของใกล้ๆบ้านนะก็ไม่ต้องขับรถคันใหญ่ไปประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย
ค่ะ อ่า อ๋อ อ๋อ หรือบางทีก็ไม่ต้องเดินไปให้มันเหงื่อแตกให้มันเหนื่อยนะคุณผู้ชม
นั่นนะสิ แล้วถ้าพูดถึงการออกกำลังกายนะโอ้โหดีเลยเดี๋ยวออกกำลังกายสักหน่อย
อืม ค่ะ อ่า อ่าค่ะเอาเฮ้ยทำอะไรคุณนวิน
ออกกำลังกาย
เฮ้ยจะออกกำลังกายอะไรแบบนี้ต้องปั่นจักรยานสิคะ
ทำไม เออว่ะ
นี่คุณแทงปลาไหลทำไมเนี่ย
เออลืมไป
กลับไปแทงที่บ้านไหม
ปั่นจักรยานก็ได้กับออกกำลังกายใช่ไหม
<laughs> ถูกต้องนี มันได้สุขภาพคุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญนะคะ คุณก็จะได้รูปร่างที่เพรียวผอม fit and firm แบบฝนและนวินแบบนี้นี่ คุณจะกลับมามีรูปร่างดีนะคะ และที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยก็จะดีมากยิ่งขึ้น
ครับ
เสริมสร้างกล้ามเนื้อในร่างกาย และที่สำคัญอย่างที่บอกนะคะพอคุณออกกำลังกายปั่นจักรยานเสร็จนะคะ ไม่ว่าคุณจะปั่นไปทำงานปั่นไปซื้อของก็ดีเขาเรียกว่าเป็นการ
อ่ะ
refresh อ่ะคุณกลับบ้านไป้นะคุณผู้ชมค่ะหลับสนิทหลับสบาย
โอ
ตื่นมาคุณผู้ชมคะพร้อมที่จะออกไปทำงาน
สดใส
นี่แหละค่ะการเสริมสร้างสุขภาพที่ดีเริ่มต้นด้วยการปั่นจักรยาน
คุณผู้ชมครับฟังแบบนี้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางหรือการออกกำลังกายนะครับจักรยาน
ค่ะ
สตาร์เวลล์ สปอร์ต เราตอบโจทย์ทุกเรื่องจริงๆแล้ววันนี้นะฮะสองสีของเรานะครับสีส้มดำและสีดำแดงนะครับแต่ละสีโอ้ดูสวยมากเลยเลือกไม่ถูกจริงๆครับคุณฝน
ค่ะ โอ้โห โอ๊ยบ้ามาชมเลยกันตอนนี้คนคุณผู้ชม
จักรยาน
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่เธอ
อ้าวเหรอ
น้ำหนักก็เบาแข็งแรงด้วยนะครับและที่สำคัญยังพับเก็บได้ด้วย
อ่ะ ว้า
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้นะครับราคาพิเศษจริงๆนะครับรีบกดโทรศัพท์มาหาเราตามเบอร์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับ
ว ค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมคะอย่ารอช้าสุขภาพที่ดีเริ่มต้นกันได้ตั้งแต่วันนี้ด้วยการปั่นจักรยาน สตาร์เวลล์ สปอร์ต ว้าวฉันรัก สตาร์เวล
ชอบจริงๆเลย
ปั่นต่อไปปั่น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 